คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เฮียไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามโดยเด็ดขาด ถ้าใครเล่นแล้วเกิดเสีย อย่าโทษเฮียเลยนะครับ
จอมเอ๋ยจอมงามมารามแท้แหล่ตะลึง ไข่ดิน ส่องตะลึง งามสิง ตึงใจ ลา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  ยังไงก็กราบสวัสดีกันในช่วงสายดาวอังคารกันด้วยนะครับแม้วันนี้ก็คือ สองเช่นเคยนะครับผม กับช่องเฮียสองฟอร์จูนนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Fortune Tiger เช่นเคยนะครับและถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสองทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะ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  ลาลาลา โอเคครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Fortune Tiger นะครับใครที่เป็นแฟนคลับสุนัขของ Fortune Tiger ก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับ <laughs> เลยเลยเลย โอเคช่องนี้ก็อาจจะปั่นป่วนนิดนึงนะก็ใครที่ชื่นชอบสายฮาหรือว่าสายปั่นป่วนนะครับไม่ควรพลาดช่องนี้เลยนะครับ <laughs> ลาลาลา โอเคเดี๋ยวเฮียขออนุญาตเปิดเพลงหน่อยแล้วกันนะครับเพื่ออรรถรสในการรับชมนะ โอ้โอ้ โอ้ โอเคผมเราไปเริ่มเกม Fortune Tiger กันเลยนะครับนายจ้านายจ้านายจ๋านะครับผม โอเควันนี้เฮียมาที่ทุน ห้าพัน บาทนะครับดูได้ว่าวันนี้เฮียจะไปได้แค่ไหนนะครับนายจ้านายจ้านายจ๋าลาลาลาโอเค ขออนุญาตไปแบบสุดๆเลยนะครับ bet ละเท่าไหร่ในแปดสิบบาทห้าสิบบาทดีกว่าห้าสิบบาทเราจะไม่มีการปั่นหรือว่าสูตรอะไรเลยผมเราจะใส่ไปเลยนะโอเค และเลขลับวันนี้นะครับผมของช่อง Fortune เนี่ยก็คือเลขเก้าไงล่ะโอเค คลิปที่แล้วนะมีตัวเอ่อการ์ตูนนะครับผมมาเต้นอยู่ไหนนะ เฮ้ยการ์ตูนมาวะ ฮัลโหล ว่าไง อัดคลิปอยู่นี่มึงไม่เข้าใจเลยหรือไงเนี่ยกูอัดคลิปอยู่ เออ โอ้ยแม่ยายโอ้ลาลาโอเคโดนแล้วโอ้ยมึงวางก่อนได้ไหมอ่ะพี่บ่าวเออ เฮ้ยเดี๋ยวน้องสอนคลิปก่อนเข้าใจไหมเออลาลาลาโอเคผมแค่นี้แหละแค่นี้แหละ โอ้ ไม่รู้จะโทรมันทำไมอ้าวเข้า free game โอ้โหไม่ได้เฮียอะไรเลยครับพี่ทอม แหม อุตส่าห์เข้า free game นะมึงโทรมาทำไมนะเพื่อนๆเขาดูคลิปกันอยู่นะครับ โอเค โอเคใส่ไปเลย โอ้โหวันนี้มันดูดจังเลยว่าพี่เสื้อเนี่ยไอ้เวนไปผม รอบไปแล้วนะไอ้นักเกมน้ำเต้าปลาดูดเฮียไป จำหนับเลยนะโอ้ยเกมเสือมาก็ดูดอีกโอ้ยละละละ โอ้ยโอ้ย ยังไง ยังไง อ๋อไม่ไหวแล้ว โอ้ย เออมาหน่อยดิ โอ้โหไม่มาเลยเพื่อนเดี๋ยวเฮียขออนุญาตใส่เบ็ดร้อยเลยกันนะ โอ้ยังไง ยังไงโอ้ ฮัลโหล ฮัลโหล เออมึงโทรมาหาซิแตดนี่เอออัดคลิปอยู่ ยังไง โอ้โทรมาอยู่ได้ไอเวนโอ้ ชอบโทรมาตอนอัดคลิปเนี่ยและเลขลับตัวต่อมานะครับผมก็คือเลขเก้านะ โอ้โหแล้วไม่แตกเลยผม เชี่ย โอ้โทรมาทำไมเนี่ย ยังไง เฮ้ย ไม่ไหวแล้วเปลี่ยนปรับเปลี่ยนหน่อย ค่อยๆปั้นหน่อยดีกว่า ค่อยๆปั้นหน่อยไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ เออมาแล้วโอ้แล้วไม่เข้าอีกแล้วเพื่อน เฮ้ย ไม่เข้าเลยเหรอ โอ้โห โอ้เรียบร้อยผมมูลาลาลา โอ้ โอ้โห เอฟ ซี เย็ดเป็ดไม่เข้าอีกแล้วเมื่อวานก็เป็นอย่างเงี้ยไม่เข้าเลยนะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอพรุ่งนี้นะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันโอ้ยยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองด้วยแล้วกันนะทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้นะมึงเจอเฮียแน่นอนไงล่ะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเอาทุนมาเท่าไหร่ดีนั่นเพื่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝากติดตามผลงานกันด้วยนะครับโอ้โหทำไมเอ้าเราเป็น <laughs> เออยังไม่จบนะโอเคมาแล้ว เออกดผิดกดผิดกดผิดโอเค ยังไงก็ฝากติดตามช่องเฮียสองกันด้วยแล้วกันนะครับผมไปพบกันพรุ่งนี้นะเดี๋ยวรอดูว่าพรุ่งนี้จะมาแก้แค้นในทุนเท่าไหร่นะครับผมวันนี้ก็ยัดหลาด้วยกันแล้วกันครับผม ไอ้ก็ฝากกันด้วยนะกับช่องเฮียสองฟอร์จูนนะครับวันนี้ก็ยัดลาไปก่อนแล้วกันนะผมลา ไปแล้วบ๊ายบาย